ปี 2024 แล้วนะครับ มาตรฐานหมวกกันน็อกเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เทคโนโลยีเช่นเดียวกัน ถูกพัฒนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จึงเป็นที่มาของ SHARK SKWAL i3 ครับ เพราะว่าหมวกตัวเนี้ยมันมีไฟเบรกและมันจะใช้งานยังไง มันมีดียังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่วัสดุกันก่อนเลยครับ วัสดุเปลือกหมวกนะครับ ผลิตมาจาก High Impact Lexan Injected Polycarbonate นะครับ ทนทานต่อแรงกระแทก ชิวหน้านะครับผลิตจาก Optical Class 1 นะครับ ให้มุมมองภาพที่คมชัดไม่หลอกตา มีสารเคลือบป้องกันรอยขีดข่วนและลดการเกิดฝ้า SKWAL i3 นะครับถูกพัฒนาเทคโนโลยีนะครับใส่ในหมวกกันน็อกนั่นก็คือไฟนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย หลักการทำงานของไฟของ SKWAL i3 นะครับจะจับแรงหน่วงและแรงต้านของผู้ขับขี่ครับมีมาให้เลือกใช้ทั้งหมด 3 โหมดเลยด้วยกันครับการใช้งานของไฟหมวกกันน็อกนะครับง่ายดายเพียงปลายนิ้วนะครับ เพราะว่าอยู่ทางด้านซ้ายของหมวกกันน็อกครับผม และหมวกใบนี้นะครับได้รับมาตรฐาน ECE 22.06 แล้วนะครับ มาพร้อมกับระบบ Shark Easy Fit นะครับรองรับการใส่แว่นสายตาหรือแว่นกันแดดด้วยนะครับนวมของ SKWAL i3 นะครับถูกผลิตจากเทคโนโลยีของ Microban นะครับนุ่มใส่สบาย ยับยั้งแบคทีเรียครับและอ่อนโยนต่อผิวหน้าอีกด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ SHARK SKWAL i3 นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อกับร้านตัวแทนจำหน่ายของเราได้ทั่วประเทศเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับ SHARK HELMETS THAILAND นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ของ SHARK HELMETS THAILAND เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ